เบิ่งแมวเพื่อนบ้านพี่น้อง มันมานั่งอยู่ในโต๊ะหลังบ้านพี่ใหม่ บางที่กับพี่ใหม่เอาอาหารให้กิน บางที่ก็เอาน้ำให้กิน น้ำพี่ใหม่สิตั้งอยู่หลังบ้านประจำ เพื่อแมวเพื่อนกเอ่อหยังมากิน เนี่ยพี่น้อง ถ้าพี่ใหม่ว่างเก้าอี้เขาก็สิขึ้นมานั่งเก้าอี้แกลบโลดแมวตัวนี้นะ น่ารักน่ารักพี่น้อง นะ หิวข้าวบ่แม่นหิวบ่เด้เนาะ เพิ่นหนาวเพิ่นอาบแดดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วพี่ใหม่สิลองสิเอาบวดมาให้มามาให้แมวกิน เบิ่งดูว่าเพิ่นสิว่าแมวสิกินบ่ เพิ่นง่วงนอนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็สิหลับสิหลับ คือเฮาอะแหละเนาะนั่งตากแดดเฮาก็ง่วงง่วงนอนเนาะพี่น้อง ก็อยากหลับอยากหลับ พี่ใหม่ใส่มืออันนั้นสั่นแหน่เด้อพี่น้อง หลังบ้านพี่ใหม่ แมว <laughs> โอ้บ่ไปไสเลยพี่น้องเพิ่นได้หม้องนั่งดี หลายโตเพื่อนบ้านมีแมวหลายโตพี่น้องหลายสีดำ ตั้งเธอไล่กัดกันอึตะพึดแถวนี้นะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงแมวหลายพี่น้อง ถ้าหน้าร้อนเขาก็สิปล่อยออกข้างนอกเนาะเขาก็ปล่อยนั่นนี่แหละพี่น้องแมวมันมีทางเข้าทางออกของมัน เห็นบ่พี่น้อง แมวเหมียวเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องถ่ายให้เบิ่งจ้า บ๊ายบาย